สอนเทรดไบนารี่มือใหม่ซิ่ง หนึ่ง นาที ด้วย Star Band บวก Rainbow
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาใช้สอง indicator เป็น สอง ตัวนี้นะครับ เป็นขีดโค้ง สาม ขีดด้านบนกับตัวสายรุ้งด้านล่างที่ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ในการวิเคราะห์นะครับ บอกจุดเข้าในการเทรดกันสำหรับวิธีการเพิ่มสอง indicator ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับเข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับแล้วก็มาที่ตัว indicator อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ มาที่ตัวตรงนี้นะครับ ขีดโค้ง สาม ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ด้านขวานะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ อ่า ตัว STARC Band ตรงนี้นะครับ เราก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้เราจะมีการเซตค่าใหม่จากเดิมเป็น สิบห้า เราปรับเพิ่มเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ใช้ค่า ห้า สิบสาม Close อี เอ็ม เอ นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดใช้งานนะครับ อ๋อ ถ้าใครจะเอาสีเหลืองนะครับ ก็ ก็เซตสีตามนี้ ส่วนผมชอบสีขาวนะ ก็สามารถ เอ่อ เลือกสีนะครับ ของเส้นตรงนี้ได้ อ่า ผมจะใช้เป็นสีขาวนะครับ เสร็จแล้วเรากดใช้งานเนี่ยนะครับ ก็จะได้ตัวของ STARC Band นะครับ เข้ามาในกราฟตรงนี้นะฮะ ต่อมาเป็นตัวของ Rainbow Oscillator นะครับ ก็จะอยู่ในตัวของ Momentum นะครับ และเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เอ่อ เลื่อนเลื่อนหาตรงนี้นะ จะเจอคำว่า Rainbow Oscillator นะครับ โอเค เราก็กดตัว Indicator อันเนี้ยนะครับ ขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาใช้งานได้เลยนะ ตัวนี้กดขึ้นมาเป็นค่า สอง สิบ โค้ชนะครับ เซตค่าตามนี้ เสร็จแล้วเรากดใช้งานนะครับ ก็จะได้ สอง ตัวเข้ามาในกราฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะเข้า buy เข้า sell กันยังไงนะ มาเริ่มต้นฝั่ง buy กันก่อนเลยนะครับ เงื่อนไขของตัวนี้นะครับ ก็จะมีการเข้าแบบ สอง แบบนะครับ ก็คืออันดับแรกเราจะมีการดูเส้นกลางนะครับ กับดูเส้นด้านนอกนะ ในการเข้าเทรด buy อย่างตรงนี้นะครับ เป็นแท่งสีเขียวนะ เป็นแท่งเขียวมีการวิ่งข้ามเส้นกลาง และเราดูตัวของ rainbow ประกอบเป็นแท่งเขียวเหมือนกันนะ แต่แท่งเขียวตรงนี้นะครับ วิ่งผ่านเส้นกลางแต่ว่าไม่ทะลุเส้นด้านบนเห็นไหม แบบนี้นะครับเราทำการเปิด order buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปออเดอร์นี้ถ้าปิดแพ้เราสามารถเปิดออเดอร์ทบไม้ได้อีกออเดอร์นี้ก็ win อยู่ไม้ที่ สอง อันนี้เป็นเงื่อนไขในการเข้า buy สำหรับอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับเราจะรอนะฮะให้ตัวแท่งเทียนเนี่ยทะลุออกเส้นสีขาวด้านบนตรงนี้อ่ะเราจะสังเกตแท่งตรงนี้นะมีการทะลุออกก็จริงแต่ว่าเราไม่เข้าออเดอร์เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้นะครับมีการทะลุเหมือนกันนะครับการที่เราจะเข้าออเดอร์การ follow ไปต่อเนี่ยไม่ควรให้ตัว volume ของตัว rainbow เนี่ยมีการวิ่งทะลุด้านบนอ่ะเราก็จะมาดูเนาะเอาที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็เป็นออเดอร์ตรงนี้มีการทะลุขึ้นไปแต่ว่าด้วยตัวของ volume แท่งเทียนเนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่ได้ทะลุด้านบนเหมือนกันก็สามารถที่จะเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันได้นั่นเองนะครับในแท่งถัดไปสำหรับเงื่อนไขในการ sell นะครับก็คล้ายๆกันกับตัว buy เลยแค่กลับด้านกันเนาะอย่างตรงนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยสังเกตเส้นกลางนะครับตรงนี้แท่งแดงนะครับวิ่งข้ามเส้นกลางมาปิดด้านล่างแบบนี้และเราก็ดูตัวของ rainbow ประกอบนะครับเป็นแท่งแดงเหมือนกันแถมไม่ทะลุนะฮะเราก็เปิดซื้อลงในแท่งนี้ก็ลงมาปิดแดงชนะไปอ่านี่เป็นเงื่อนไขแรกอ่ะเหมือนกันลองดูการทะลุนะฮะอ่ะแท่งนี้มีการทะลุออกนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นสังเกตตัว rainbow ตัวด้านล่างก็ทะลุเหมือนกันนะฮะตรงนี้ทะลุกันรัวๆก็ไม่เข้าเงื่อนไขนะอันนี้ก็น่าจะเป็นแท่งนี้ทะลุเห็นไหมทะลุเหมือนกันอ่าสำหรับแท่งที่ไม่ทะลุเนาะก็เป็นแท่งแดงตรงนี้นะครับเห็นไหมเป็นแท่งแดงตรงนี้ทะลุออกเส้นด้านบนแต่ว่าตัวของ rainbow นะครับ rainbow เห็นไหม rainbow ไม่ทะลุออกเพราะฉะนั้นเราเปิดออเดอร์ sell ที่แท่งนี้นะครับกราฟลงมาปิดแดงเป็นชนะไปสวยงามเลยจริงๆการเทรดแบบ follow trend มันเข้าเงื่อนไขใช่ไหมอันนี้ก็เข้าเงื่อนไขแถมไม่ทะลุเหมือนกันตรงนี้นะฮะไม่ทะลุก็สามารถ follow ซื้อลงต่ออีกออเดอร์ได้นะครับแต่ก็ไม่ควรเข้าเกินประมาณสามออเดอร์นะครับได้ออเดอร์สองออเดอร์นะครับแล้วก็ไปหาจุดเข้าใหม่กันนะครับอันนี้ก็เป็นการเทรดแบบไหล follow trend ด้วยเทคนิคของตัว STARC Band กับตัว Rainbow ในการเทรดเดี๋ยวเราไปลุยตลาดจริงด้วยเทคนิคนี้กันเลยครับโอเคนะครับออเดอร์แรกเราอยู่กันที่คู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการเข้า sell นะครับเป็นแท่งสีแดงวิ่งลงข้ามนะครับเส้นกึ่งกลางเดี๋ยวมันปิดต่ำกว่าเส้นกึ่งกลางตรงนี้นะครับแล้วบวกกับตัวของ rainbow เนี่ยก็เป็นแดงเล็กๆนะครับไม่ถึงกับทะลุเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปอ่ะโอเคตรงนี้มันออกแนว sideway เดี๋ยวผมรอกราฟดีดขึ้นมาเปลี่ยนแท่งก่อนแล้วดีดขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับตอนนี้ก็รอเปลี่ยนแท่งนะสาม สอง หนึ่งเปลี่ยนแท่งเทียนเรียบร้อยนะครับรอกราฟดีดขึ้นมานะครับโอเคกราฟดีดขึ้นเราก็ทำการเปิดออเดอร์ sell ซื้อลงนะครับเพราะว่ามันเป็นโซน sideway รอกราฟดีดขึ้นมานิดนึงนะฮะอ่าเข้า sell ปุ๊บนะครับก็เทลงมาสวยงามกันเลยนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะฮะอันนี้ก็เทรดสั้นหนึ่งนาทีก็รู้ผลกันอีกสามสิบวินาทีอ่ะมารอลุ้นออเดอร์กัน โอเคครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายเหลือไม่ถึง ห้า วินาทีแล้วนะครับ ตรงนี้ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ปิดชนะไปสวยงามนะครับ ในไม้แรกของเรา
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด เจ ที พี ครับ
ต่อมาออเดอร์ที่สองนะครับ ก็อยู่กันที่คู่ จี บี พี เจ พี วาย สำหรับคู่นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ผมเห็นนะครับว่าโซนตรงนี้นะครับ ก็เป็นโซน sideway นะครับ อยู่ใกล้กับโซนแนวรับในโซนนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ กราฟเนี่ยดีดกลับขึ้นไป แล้วก็สังเกตจากตัว rainbow ก็ volume แห้งๆต่ำๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้วิ่งข้ามมายังไม่เห็นแท่งเขียวเลย ก็เลยกะว่าน่าจะมีแท่งเขียวได้อ่ะนะครับ สังเกตแท่งก่อนหน้าก็หางด้านล่างค่อนข้างยาวนะครับ ก็มีแนวโน้มในการที่จะวิ่งขึ้นได้นั่นเอง เดี๋ยวรอกราฟย่อมาประมาณแถวไส้อันเก่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิด buy ซื้อขึ้นในแท่งนี้เลย โอเคนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะฮะ รอกราฟย่อลงมานะครับ เนี่ยเห็นไหมกราฟเนี่ยมีการสวิงขึ้นสวิงลงนะครับ เหมือนมีการ rejection ดีดกลับนะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันดีดดีดกลับขึ้นไปค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็เลยจะทำการอ่ะราคาย่อมานะครับ ก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ออเดอร์นี้นะฮะ เปิด buy มาแล้วนะฮะ ได้ราคาสูงกว่าที่คาดการไว้หน่อยนะฮะ ติดด้านบนนะครับ กราฟเทลงมาด้านล่างอ่ะนะจะชนะได้ไหมนะครับ มาดูกันอีก ยี่สิบ วินาทีอ่าอันนี้เป็นไม้แรกนะครับ เราก็จะมีการเดินเงินเทรดแบบสามไม้นะครับ ก็บริหารพอร์ตกันให้ทีให้ดีนะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณเอ่อเจ็ดวินะครับ ตอนนี้ก็เตรียมทบไม้สองอยู่ไม้สองทบที่ ห้าพัน นะครับอ่ะกราฟเทลงมานะครับสอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะฮะทำการเปิดไม้สองขึ้นไปต่อแบบนี้นะครับ ที่บริเวณโซนแนวรับนี่ก็อยู่แถวปลายไส้อันเก่าเลยนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่กราฟดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ rainbow เนี่ยนะฮะแท่งแดงเนี่ยมีการมาจุ่มกับเส้นนะครับ ออกนอกแบบปิ่มๆนะครับ มีโอกาสกลับตัวได้นั่นเองนะ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันอีก สามสิบ กว่าวินาที โอเค ตอนนี้เหลือไม่ถึง สิบ วินาทีแล้วเราก็เตรียมเปิดออเดอร์ทบไม้สามกันไว้ด้วยนะฮะ โอเค รอบนี้นะฮะ ปิดแพ้ไปนะ โอ้โห ขึ้นไปตั้งนานนะฮะ ช่วงท้ายเขากลับเทลงมา อ่ะ ราคาย่อมาดีนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ทบไม้ที่สามขึ้นไปนะครับ โซนนี้ก็รับแบบลึกสุดๆแล้วนะฮะ โซนแนวรับแบบสุดๆแล้วนะตรงนี้นะครับ ในไม้ที่สามนะฮะอ่ะ มารอลุ้นกันอีก สามสิบ วินาที ไม้สุดท้ายในการเทรดไม้ที่สามนะฮะ โอเค ดีดขึ้นมาสวยงามนะครับ ห้า วิสุดท้ายนะ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะฮะ ก็ปิดเป็นแดงเล็กๆ แต่เราได้ราคาดีโซนด้านล่างไปนะฮะ ก็ปิดชนะกันตรงนี้นะครับ ไม้ที่สามก็กลับมาบวกได้นะจ๊ะ โอเคนะ ก็ไปเรียนต่อ โอเคครับ สำหรับกราฟตรงนี้นะครับ คู่ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ สำหรับคู่นี้ก็อันนี้เราจะเป็นการเทรดกลับตัวนะฮะ โดยสังเกตจากตัว RAINBOW นะครับ อันนี้ก็เป็นแท่งแดงทะลุออกมานะครับ ผมมองว่านะครับ ราคาช่วงนี้เหมือนมันชนกับข่าวด้วยเลยอะไรเนี่ย กราฟเทค่อนข้างแรงออกมาแล้วมันดีดนะครับ มันดีดแล้วทำหางยาวเงี้ย ผมมองว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสกลับตัวเป็นแท่งเขียวได้ก็จะเปิดราคาโซนโซนไส้นะครับ มาโอเค แล้วก็จะมาลุยออเดอร์ buy กันนะครับ อ่ากราฟเทลงมาค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ยตรงนี้ อ่าเดี๋ยว อ่าเนี่ยปลายไส้เก่าเลยนะฮะ เราก็กด buy ซื้อขึ้นไปนะครับ โอ้โห นี่ได้ปลายไส้อันเก่านะครับ กราฟก็ดีดขึ้นมาแล้ว แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแท่งใหม่พอดีนะฮะ มารอลุ้นว่าแท่งถัดไปเนี่ยนะ จะขึ้นไปปิดเขียวได้ไหมนะครับ เพราะว่าราคาเราเข้าก็เป็นราคาที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นราคาปลายไส้เก่า โอ้โห จะเทแรงไปไหนนะฮะ มาลุ้นกันอีก ห้าสิบ วินาที โอเคครับ เข้าสู่ สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ กับออเดอร์นี้นะ ยังอยู่ฝั่งเขียวกันอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ วิสุดท้ายลงมาปิดแพ้ โอ้โห ทบขึ้นไม่ทันแล้วด้วยนะฮะ กราฟขึ้นไปแล้ว หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะฮะ มาทบไม้สองตรงนี้เลยนะ ผมจะทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นไปนะครับ มีแรง rejection ดีดกลับขึ้นมา ผมเข้าราคาเปิด buy เลยนะ <laughs> เข้า buy มาแล้วตรงนี้นะครับ เพราะว่าดูจาก rainbow เนี่ยนะ ก็เป็นแท่งเล็กๆนะครับ แล้วมันปิดข้างในเนี่ยมันมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปได้นะฮะ แต่ดูแท่งเทียนเล่นผมแล้วแหละวันนี้นะ <laughs> โอ้โห กดตรงไหนก็แดงไปหมดเลยตรงนี้นะฮะ มาเตรียมทบไม้ที่สามนะฮะ มานะ ตอนนี้ตรงนี้เป็นจุดที่ผมเข้าใหม่เนาะ ผมขอเซตเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม้เมื่อกี้ใส่ไป ห้าพัน นะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมทบไม้ที่สามลงมา ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกลับด้านนะฮะ เปิดออเดอร์ซื้อลงเลยนะครับ เพราะว่ามันเข้าเงื่อนไขการ sell นะครับ เข้าเงื่อนไขการ sell แล้วตรงเนี้ยเป็นปิดเป็นแบบพฤติกรรมแท่งเทียนที่เป็นแบบตะเกียบคู่นะครับ มีโอกาสกลับตัวลงได้นั่นเองนะครับ บวกกับตัว rainbow เนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้มีการทะลุกรอบของตัวสีแดงออกมาข้างล่างนะครับ ก็มีโอกาสไหลเรื่อยๆ ไหลลงไปต่อได้นั่นเองนะครับ มานะครับ แก้สถานการณ์กันนะฮะ กลับไปกลับมา โอเคนะฮะ เราก็วัดจาก indicator ตัวนี้แหละนะฮะ เหลืออีก สามสิบ วินะฮะ มาเอาใจช่วยกัน โอเค สิบ วินาทีสุดท้ายนะฮะ นิ่งๆนะฮะ นิ่งๆ คู่นี้นะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะไปหวานเจี๊ยบ มาสรุปผลกันเลยนะฮะ พอแล้วเทสามไม้ในวันนี้นะฮะ กราฟ โอ้โห สวิงกันเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ยเดาใจกันไม่ถูกนะฮะ วันนี้ก็เทรดคลิปนี้ก็ทำกำไรไปที่ เก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ก็ใช้เวลาเทรดไม่กี่นาทีนะครับ ก็เก็บกำไรได้นะฮะ ก่อนหน้าช่วงประมาณช่วงบ่ายวันนี้ก็ผมก็มีไลฟ์สดนะฮะ พาเทรดอยู่นะฮะ ก็เก็บ win กันไปหนึ่งไม้นะครับ ก็ win กันในไลฟ์กันสวยงามเลย วันนี้นะฮะ พวกป้าๆวันนี้ก็มาเทรดกันด้วยนะฮะ win กันสวยงามเลยในไลฟ์นะฮะ ช่วงบ่ายสามนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเข้าไลฟ์ผ่าน Discord นะครับ แบบเรียลไทม์เนี่ยนะฮะ ก็กดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้นะครับ เข้ามาเทรดในไลฟ์สดไปพร้อมกันนะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ